สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสาวสูงวัยใจมักม่วนมาอีกแล้วค่ะย่านตกเทรนด์พี่น้องย่านเว้านำเขาบ่ฮู้เรื่องพลาดบ่ได้คือกันสำหรับสาวสูงวัยเมนูยำปลากระป๋องก็ต้องมาคือกันนะคะสไตล์ไผสไตล์มันนะคะเฮ็ดออกมาแล้วกินได้คือเก่ายำปลากระป๋องของสาวสูงวัยนะคะต้องใส่อีหยังแน่เนาะก็สิมีปลากระป๋องสองกระป๋องนะคะเป็นพริกขี้หนูแดงนะคะแบบนี้เนาะแล้วก็เด็ดขั่วให้เรียบร้อยล้างให้สะอาดนะคะมีหอมแดงนะคะไว้ซอยแล้วก็มีกระเทียมปอกแล้วนะคะเดี๋ยวเอาไว้ซอยคือกันน้ำปลาตามใจฉันนะคะแล้วก็สิมีพริกป่นนำนะคะเฮาใส่นำอันนี้บักนาวเก็บมาแต่สวนเลยค่ะผงชูรสนี่ขาดบ่ได้นะคะแล้วก็ต้นหอมผักชีล้างสะอาดเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวค่อยหั่นนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญเลยสำหรับเมนูสาวสูงวัยคือการใส่ตะไคร้นะคะเดี๋ยวเฮาสิหั่นตะไคร้นำนะคะเดี๋ยวเฮาสิมาหั่นทุกอย่างเตรียมให้พร้อมแล้วก็พร้อมสิเอาไปยำนะคะมาหั่นหัวหอมกับผักชีก่อนนะคะผู้ใดบ่มักกินก็บ่ต้องใส่นะคะต้นหอมผักชีนะคะเอาไว้ก่อนปาดบักนาวไว้ก่อนค่ะสองซีกสามซีกก็ปาดไปตามใจนะคะมักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวใส่หลายตอนแน่นะคะหั่นพริกบ่ต้องสวยงามหลายนะคะจังใดก็เคี่ยวอยู่แล้วคือเก่านะคะเดี๋ยวก็ยำคือเก่านะคะแยกพริกไปก่อนก็หั่นตะไคร้ค่ะตะไคร้นี่ก็ซอยเป็นแว่นนะคะบางๆนะคะมันสิได้ยำง่ายๆเพิ่มความหอมแล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยนะคะอ่ะตอนนี้ก็ได้ตะไคร้นะคะต่อไปเราก็สิมาหั่นหัวแดงนะคะซอยธรรมดานี่ค่ะบ่ได้มีอย่างพิสดารนะมีติดบ้านไว้บ่อดตายค่ะหลากหลายเมนูนำนะคะสำหรับปลากระป๋องนะคะแล้วก็หั่นกระเทียมอีกจักหน่อยนะคะซอยกระเทียมเพิ่มนะคะดับคาวนะคะเอาแต่ผู้มักนะคะอันนี้อยากซอยก็ซอยนะคะอ่ะเครื่องปรุงนะคะเรียบร้อยนะคะจะเป็นหอมกับกระเทียมซอยนะคะนะคะต่อไปเราก็สิเริ่มปรุงเลยนะคะเริ่มจากปลากระป๋องก่อนเลยนะคะสองกระป๋องนะคะคันคนหน่อยก็เฮ็ดกระป๋องเดียวก็ได้เด้อพี่น้องมันสิเหลือนะคะอันนี้สามคนก็พอได้อยู่สองกระป๋องนะคะเหลือก็เป็นอาหารแมวได้ค่ะนี่เลยค่ะหอมแดงนะคะกระเทียมใส่ลงไปเลยต้นหอมผักชีโรยลงไปเลยค่ะตะไคร้พริกแดงใส่ลงไปเลยค่ะขาดบ่ได้ก็คือผงชูรสค่ะใส่ไปนำค่ะใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บหน่อยค่ะอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้นะคะคือพริกป่นค่ะโรยลงไปเลยประมาณสักช้อนหนึ่งก็ได้ค่ะบ่ต้องหลายนะคะน้ำปลานะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าตามด้วยบักนาวค่ะมื้อนี้เฮาสิใส่สามสีเลยนะคะก็คือหนึ่งหน่วยนะคะบักนาวสวนเฮาเองค่ะสดสะอาดค่ะมาอีกแล้วตัวป่วนทุกอย่างรวมกันแล้วหน้าตาประมาณนี้เฮาสิบ่คนแห้งนะคะเพราะว่าปลาต้องบ่เละบ้านนี้บ่มักกินปลาโตที่มันเละนะคะเพิ่นมักเหลือให้ปลาเห็นเป็นตอนๆเป็นโตๆอยู่เพราะฉะนั้นเฮาสิแค่คลุกคลิกเอานะคะคนค่อยๆนะคะโอ้ยหอมมากเลยค่ะบอกเลยหน้าตาเป็นตาแซ่บอีหลีนะคะแม่เฮ็ดหยังต้องกินนะคะบ่ได้บังคับนะคะแต่ว่าต้องกินนะคะโอ้ยพี่น้องน้ำลายข่อยไหลยำปลากระป๋องสูตรของสาวสูงวัยขออนุญาตซิมจะคำนะคะ อื้อหือ ถือว่าโอเคเลยนะคะ ราดลงไปเลยนะคะ บ่ต้องพิถีพิถันหยังหลายค่ะ กินอยู่บ้านเฮาก็กินจั่งซี้ล่ะ โอ้ย ตัวกวนมาอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตไปเฮ็ดกับข้าวอย่างอื่นเพิ่มเติมก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ